สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาดูการปลูกต้นไม้นะครับ ในเขตพื้นที่บริเวณวัดนะครับ เป็นไม้ยางนานะครับคุณผู้ชมครับ ไม้ยางนาเหล่านี้นะครับโอ้โหยืนเรียงต้นแบบ อยู่ข้างถนนเนาะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแหล่งน้ำนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นยางนาที่มีความสวยสดงดงามนะครับ มีความน่าดูน่าชมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับอายุอยู่ที่สองปีนะครับคุณผู้ชมครับ ต้นยางนาอายุสองปีที่ปลูกในร่มก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ ไม่ว่าใครก็ตามแต่นะครับ ที่มีการปลูกต้นยางนานะครับ แล้ว อ่า มันถูกแดดน้อยๆนี่นะครับ สภาพมันก็จะเป็นแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ ระยะอยู่ที่สองเมตรครับคุณผู้ชมครับ ระยะสองเมตรนะครับ ต้นไม้เก่าก็มีนะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นต้น ต้นปีบนะครับ ต้นปีบ อันนั้นก็จะเป็นต้น อะไรเนาะนี่ บ้านผมเรียกต้นทอนต้นทอน <laughs> ต้นทอนนะครับ นะนะครับ มาดูต้นยางนาของเรากันต่อนะครับนี่ครับ เขียวนะครับเขาอยู่ในร่มนี่เขาจะเขียวมากเป็นพิเศษเลยนะครับ ใบก็ใหญ่นะครับ อันเทียบกับมือผมนะครับ นี่ ใหญ่นะครับ นี่ ระยะต่อไปคุณผู้ชมลองจินตนาการดูก็แล้วกันนะครับระยะต่อไปที่ต้นยางนาเหล่านี้นะครับ มันเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แน่นอนว่า เมื่ออายุเยอะๆขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ เป็นสิบปียี่สิบปีสามสิบปีนี่ครับ บริเวณนี้นะคุณผู้ชมลองคิดดูว่ามันจะร่มรื่นขนาดไหนนะครับ นี่ขนาด ต้นยางนายังไม่ได้ เติบโตไปถึงไหนเนาะนะครับ ต้นไม้นะครับ ที่มันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ มันทาบ เงาที่มันมีอยู่นะครับ มันมัน เอ็นมาถึงฝั่งนี้แล้วนะครับ มันก็ยังสวยสดงดงามนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ทิวแถวต้นไม้ที่มีความงดงามเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ถ้าใครอยากจะ อยากจะได้นะครับ ทิวแถวต้นไม้แบบนี้นะครับ มีวิธีเดียวก็คือปลูกครับคุณผู้ชมครับ ต้นยางนาทุกวันนี้ก็ถูกเนาะนะครับ บางที่ก็ห้าบาทสิบบาทนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ นี่ครับเพราะมันเรียงรายแบบนี้แล้วนะครับ มันไม่มีทางว่ามันจะอยู่ชะงักการเจริญเติบโตหรอกนะครับ มันก็จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่โอ้โห โซนนี้นะครับ ต้นยางนาจะจะโตกว่านะครับคุณผู้ชมครับ ความสูงนี่ไม่ต้องห่วงเลยประมาณหกเมตรเลยนะครับ อ่ามาดูต้นนี้เนาะ ต้นนี้เป็นต้นที่เกิดเองนะครับ เป็นต้นแดงนะ ต้นแดงนี่นะครับ <laughs> ตรงนี้มีร่องรอยการโดน เครื่องตัดหญ้านะครับ เป็นใบตัดหญ้าตัดด้วยนะครับ มันก็จะเอ็นก็ไปหาน้ำนะครับ นั่นก็สูงสูงสูงงามนะครับ สูงงาม นี่ โอ้ต้นนี้งามนะครับ มีการตัดแต่งกิ่งดีนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่ตัดธรรมดานะตัดไปถึงนู่นเลยนะครับ สูงสูงเลยนะครับ อืม นะครับ เงาของอ่า เห็นไหมครับ น้ำเนาะโอ้มันสะท้อนจิบจับจิบจับจิบจับนี่สวยมากๆเลยนะครับประทับใจ <laughs> โอ้ดูดีมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ อืม นู่น ยาวไปนู่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ยเรียกได้ว่า แหมผมผม พามาชมได้อย่างถูกใจถูกใจผมมากนะ คือผมนี่ชอบต้นไม้นะครับ บอกอีกครั้งหนึ่งว่าผมเป็นคนชอบชอบต้นไม้นะครับ พอชอบต้นไม้ปุ๊บก็ อยากจะให้คนอื่นนะครับ ได้มีโอกาสได้ มาชมต้นไม้ด้วยเนาะนะครับนี่ครับ นะครับทิวแถวเข้ามานี่โอ้โห เรียกได้ว่ามีเสน่ห์นะครับงดงามมีเสน่ห์นะครับ ทุกวันนี้เนาะนะครับ ต้นยางนานี่ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ได้รับการนำมาปลูกกันอย่างแพร่หลายเลยครับ ในทุกๆท้องที่นะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ ผมไปที่ไหนนะครับ ก็จะเห็น คนปลูกยางนาอยู่อย่างสม่ำเสมอเลยนะครับ เหตุผลก็คือว่ายางนานี่เป็นไม้ที่โตเร็วนะครับคุณผู้ชมครับ เขาจะโตเร็วกว่าถ้าเทียบกับไม้ชนิดอื่นนะครับ โตเร็วกว่าแล้วก็ ลำต้นเขานี่นะครับ ถ้าอายุเยอะๆนี่นะครับ สามารถนำไปก่อสร้างได้นะครับ เอาไปเป็นเครื่องเรือนต่างๆนี่ได้เป็นอย่างดีนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าเขาไม่ไม่นิยมเอาเป็นพวกเสานะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ายางนานี่มันไม่ใช่ไม้เนื้อแข็ง นะครับ เอาไปเป็นเครื่องบนเนาะนะครับ เครื่องเรือนเครื่องบนนี่นะครับโครงหลังคาอะไรพวกนี้นะครับ สบายนะครับ อยู่ได้นะหลายสิบปีเลยนะครับ ก็คือยางนานี่เขาจะเป็นไม้ที่อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นไม้ที่ตรงด้วยนะครับ ตรงแล้วก็สูงนะครับ สามารถที่จะแปรรูปเป็นไม้นะครับ ไม้หน้าสามหน้าสี่นี่สบายสบายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นสักนะคุณผู้ชมนะนะครับ เล็กๆนี่ยางนาเนาะนะครับ อันนี้ยางนาอันนี้สักนะครับ ต้นสักนี่ก็สูงนะครับ เป็นอีกชนิดหนึ่งที่น่าปลูกนะครับ ไม้สักนี่เป็นเป็นไม้ที่เนื้อเหลืองงามนะครับ สวยเอาไป ก่อสร้างนะครับทำบ้านไม้สักนี่โอ้โห นะนะครับคุณผู้ชมอยากจะอยู่บ้านไม้สักสีเหลืองทองสวยๆนะครับนี่เลยครับ ปลูกไว้เถอะครับปลูกไว้สามสิบสี่สิบต้นห้าสิบต้นนี่นะครับ เวลาผ่านไปเนาะนะครับ เราสามารถใช้ได้นะครับ อาจจะปลูกเป็นการฝากให้กับลูกกับหลานก็ได้นะนะครับ ถ้าใครมีอายุ เยอะแล้วนะครับ คิดว่าตัวเองคงจะอาจจะยังไม่ได้ใช้นะครับ แต่ลูกหลานเราก็มีเนาะนะครับ ปลูกไว้สักห้าสิบต้นอย่างเงี้ยนะครับ เอาไว้ให้ลูกหลานใช้ ก็ถือว่า ลูกหลานก็จะขอบคุณเนาะ <laughs> นะครับจะขอบคุณเราอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาได้ใช้ประโยชน์นะครับ นี่นะครับ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผืนแผ่นดินนะครับ โดยการปลูกต้นไม้นะครับ ไม้ป่า อ่าฝั่งนี้ของวัดนะครับ ก็จะมีการ ปลูกด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นยางนานะเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ ยางนายางนานะครับ อันนั้นจะเป็นต้นฉำฉาอันนี้ก็ยางนานะครับ แต่หลักๆนี่มันสวยก็คือตรงนี้แหละนะครับ ตรงที่ผมพาคุณผู้ชมมาดูนี่แหละนะครับ โอ้โห ผมว่าดินตรงนี้นะครับ ดีนะครับ นะครับ ต้นไม้มันก็เลยสวยเนาะ ตรงนี้ดั้งเดิมจริงเนี่ยนะครับ สังเกตว่าดินเนี่ยนะครับอ่ะผมจะพาคุณผู้ชมไปดูดินหน่อยนะครับ ชมจะเห็นหินเห็นดินเนาะ อ่ะมาดูผู้ชมว่าดินตรงนี้เป็นยังไง เนี่ย มันเป็นหินภูเขาไฟนะครับคุณผู้ชม ภูเขาไฟที่อยู่ด้านหลังวัดแห่งนี้ก็คือภูเขาไฟกระโดงนะครับ เนี่ยมันผ่านการไหม้มาแล้วนะครับภูเขาไฟมันไหม้เอ่อไหม้มาแล้วก็มัน กลายเป็นลาวาน่ะนะลาวามันก็ไหลมานะครับ แต่ว่ามันดับไปแล้วหลายร้อยล้าน ล้านปีนะครับหลายล้านปีแล้วนะครับ สิ่งที่ยังคงอยู่ให้กับเราก็คือร่องรอยนะครับ หินนี่จะออกเป็นสีดำๆนะครับ ดินก็จะดีนะ โอ้แต่งามจริงครับคุณผู้ชมครับ ใครก็ตามแต่ที่ปลูกต้นไม้แล้วเห็นต้นไม้ตัวเองนะครับสวยๆแบบนี้รับรองว่า อาจะชอบนะครับ จะประทับใจจริงๆแน่นอนเลยแหละนะครับ เนี่ยยางนาเนี่ยมันชอบน้ำ พอมีน้ำอยู่บริเวณข้างๆนี่นะครับ มันรากมันสามารถไปหากินน้ำได้นะครับ มันก็เลยจะเติบโตงดงามนะครับ ไม่ใช่แค่ต้นยางนานะครับ ต้นไม้อื่นๆก็เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะหน้าแล้งนี่ที่ อากาศบ้านเรานี่มันมันแล้งโหดๆแล้งจัดๆนะครับ พอมันแล้งจัดๆนี่มันก็ต้องมีแหล่งน้ำให้ต้นไม้หน่อยนะครับ ไม่งั้นมันก็อาจจะ ใช้ชีวิตได้อย่างยากยากลำบากนะครับ ใช้ชีวิตได้อย่างยากลำบาก ต้นไม้ทุกชนิดต้องการน้ำขนาดคนเรายังต้องการดื่มกินดื่มน้ำในทุกๆวันใช่ไหมครับ มีการ มีน้ำนะครับ มีการอาบการอะไรเงี้ยเนาะ มีการดื่มการกินนะครับ ต้นไม้ก็เช่นกันนะครับ เขาก็ต้องการน้ำนะครับ เขาก็ดูดนะครับ ใช้รากของเขาดูดอย่างต้นนี้เนาะ เขาก็หยั่งรากลงไปนะครับรากลงไปข้างล่างแล้วก็ดูดน้ำขึ้นมานะครับ ดูดน้ำขึ้นมาเพื่อจะเลี้ยงดูต้นเขานะครับ ส่วนใบของเขาก็จะทำหน้าที่สังเคราะห์แสงนะครับ มีอาหารมีใบสังเคราะห์แสงได้นะครับ มันก็จะ เติบโตได้ดีนะครับ นี่ครับปลาก็เยอะเนาะนะครับ อยู่ในเขตวัดอย่างที่บอกครับคุณผู้ชมครับ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วัด บริเวณด้านหลังเขากระโดงนะครับ เขากระโดงนี่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับคุณผู้ชม บนบนยอดภูเขากระโดงก็จะมีพระสุภัทรบพิตรนะครับ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เราสามารถไปไหว้สักการะได้นะครับ แล้วก็ด้านบนจริงๆก็จะมีต้น ต้นโยนีปีศาจด้วยนะครับ <laughs> คุณผู้ชมท่านใดที่ไม่รู้จักว่าต้นโยนีปีศาจเป็นยังไงนะครับ สามารถมามาชมได้นะครับ ที่ เขากระโดงนะครับ เขากระโดง นี่ นะครับซุ้มประตูทางเข้าวัดเนาะนะครับอย่างที่บอกว่าตรงนี้เป็นวัดนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เป็นซุ้มแบบ อ่าที่ทำจากหินนะครับหินหินที่สวยเลยนะครับ ตรงที่วางขยะก็จะเป็นต้นไม้นะเห็นไหมครับ วัดนี้ชอบต้นไม้ขนาดไหนนะครับเป็นวัดพระพุทธบาทเขากระโดงนะครับ สวยไหมครับคุณผู้ชม อ่า นู่นฝั่งนู้นก็จะมีต้นไม้เช่นกันนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ นี่ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ถ่ายภาพให้ดูนะครับตอนนี้ปีหกหกนะครับ เดี๋ยวจะมาดูหลายๆปีต่อไปมันจะเป็นยังไงเนาะนะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าประทับใจนะที่ได้มาดูวันนี้นะครับขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับ สำหรับคลิปนี้เรื่องดีชาแนลสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ